สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะ จะพามาดูคอกหมูแบบกึ่งเปิดนะคะ เพราะว่าเวลาให้อาหารน้องหมูก็จะเข้าไปอยู่ในคอก แต่เวลาที่ช่วงสายๆเย็นๆเขาก็จะออกมากลิ้งข้างนอกค่ะ ไปดูกัน ตรงนี้ล้อมไว้อีกหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็เป็นคอก คอกแม่พันธุ์สี่ตัวนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้มูลที่อยู่รอบๆตรงนี้นะคะ สามารถเอาไปใส่พืชได้เลย เพราะว่าเรามีการหมัก อี เอ็ม แล้ว ทุกอาทิตย์เลยค่ะ นี่คือร่องรอยการขุดหลุม การออกกำลังกายของน้องหมูค่ะ ถ้าขุดแล้วเล็ดลอดออกไปเราก็จะมีอีกชั้นหนึ่งค่ะ เห็นเสาตรงนั้นตรงนี้ไหมคะ ก็ล้อมรอบทั้งหมดล้อมล้อมรั้วทั้งหมดเลยค่ะ มาขุดหลุมแล้วก็นอนเล่น เนื่องจากฝนตกค่ะ ฝนตกแล้วมีมีน้ำขังอยู่ในดิน เขาก็เลยมาเล่นน้ำกัน นี่น้ำขัง แต่ละตัวก็ชอบมาก ตอนนี้ยังกินไม่อิ่มค่ะ ถ้าอิ่มแล้วก็จะออกมาตัวแน่นเลย กำลังกินอาหารอยู่ ข้อดีของการเปิดคอกให้ลูกหมูออกมาวิ่งเล่นนะคะ ก็จะทำให้เนื้อแน่นค่ะ แล้วก็แข็งแรงด้วยสำหรับคนที่มีพื้นที่นะคะ แต่ว่าข้อเสียถ้าเป็นในช่วงหน้าฝน ถ้าเป็นในช่วงหน้าฝนนะคะ พื้นที่ก็จะเลอะเทอะแฉะไปเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นด้วย แต่ว่าเนื่องจากฝนตกผ่านไปแล้วสามวันค่ะ มันก็เลยแห้งแบบนี้เลยนะคะอ่าตัวกลมเชียวค่ะ ว่าที่แม่พันธุ์แลนเรดเลือดร้อยจ้า กำลังกินอาหารอยู่ ให้ทั้งอาหารเม็ดแล้วก็อาหารผงนะคะ ประมาณสี่กิโล สี่กิโลกรัมนะคะสำหรับอาหาร เป็นอาหารเบอร์ เบอร์สามจริงๆเราต้องให้เบอร์สองนะคะ แต่ว่าเราให้เบอร์สามเพราะว่าเรามีอาหารผงที่ผสมโปรตีนที่เพียงพออยู่แล้ว ให้อาหารเม็ดเสริมอีกนิดนึง